4 อาวุธลับที่จะช่วยให้พวกเรารอดจากการระบาดของ COVID ในรอบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าเราดูตัวเลขสถิติเมื่อ 2 วันก่อน จะเห็นว่าตัวเลขของคนไข้ที่หายมากกว่าคนไข้ที่ติดเชื้อใหม่ และยอดผู้ติดเชื้อใหม่เมื่อวานลงมาต่ำกว่า 20,000 แต่อาจจะไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ดีขึ้นเหมือนที่บางคนเข้าใจนะครับ ในความจริงตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เห็น คือคนไข้ได้รับการตรวจด้วยวิธี RT-PCR จากโรงพยาบาล ส่วนตัวเลขผลตรวจด้วยชุดตรวจด้วยตัวเอง หรือ Antigen Test Kit ตามรายงาน 7,000 กว่าราย คือตัวเลขของคนไข้ที่ตรวจเอง และติดต่อขอรับยาในระบบ ยังไม่รวมคนไข้ที่ตรวจ Antigen Test Kit แล้ว แต่ยังไม่สามารถเข้าระบบได้ ยังไม่รวมคนไข้ที่ไม่สามารถเข้าถึงการตรวจได้ แม้กระทั่ง Antigen Test Kit การระบาดยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบประมาท หมอขอแชร์อาวุธ 4 อย่าง ที่จะช่วยให้พวกเรารอดจาก COVID ด้วยกันนะครับ 1. Universal Precaution คือการระมัดระวังตัวเองและคนในครอบครัวอย่างเต็มที่ แยกผู้ที่อ่อนแอออกจากผู้ที่เสี่ยงที่จะได้รับเชื้อสูง 2. Immune Support คือการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการปรับไลฟ์สไตล์ ออกกำลังกาย นอนพักผ่อนให้เพียงพอ จัดสารอาหารเต็มที่ และฉีดวัคซีน 3. ตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit ในผู้ที่มีความเสี่ยง อาจต้องตรวจสม่ำเสมอ เมื่อตรวจพบต้องแยกตัวออก 4. ได้รับยารักษาในระยะเริ่มต้นเมื่อติดเชื้อ เพราะการเริ่มรักษาไวลดความรุนแรงของโรคได้ชัดเจน ถ้าใครติด COVID และรอเตียงจากโรงพยาบาลอยู่ สามารถแอด Line ID @thaicovidcare เพื่อปรึกษาทีมแพทย์อาสาจะจัดส่งยารักษาให้ผู้ติดเชื้อที่บ้านฟรี ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มเติมให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ